ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรซึ่งเขาได้ประกาศใช้ใหม่นะครับมาพูดคุยกันซึ่งในคลิปนี้เป็นกรณีที่เราเนี่ยขับรถไปแล้วรถเกิดเสียระหว่างทางบนเส้นทางจราจรเนี่ยเราจะต้องดำเนินการอย่างไรครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเรียนรู้กับเรานะครับสามารถเรียนรู้และรับทราบข้อมูลข่าวสารได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกประกาศ การกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 นะครับและก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 26 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาแล้วนะครับในกรณีที่รถของเราเนี่ยไปเสียบนเส้นทางจราจรเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับในประกาศฉบับนี้เนี่ยกำหนดไว้นะครับว่าถ้าเราไม่นำรถที่เครื่องยนต์หรือเครื่องอุปกรณ์ขัดข้องให้พ้นทางเดินรถโดยเร็วที่สุดหรือจอดรถอยู่ในทางเดินรถนั้น ในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจรและไม่แสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณตามลักษณะและเงื่อนไขตามกฎกระทรวงกำหนดนะครับตรงนี้มีความผิดตามมาตรา 56 วรรค 1 มาตรา 152 นะครับมีโทษปรับ 500 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมขับรถไปบนเส้นทางจราจรนะครับแล้วเกิดอุปกรณ์หรือเครื่องยนต์เนี่ยขัดข้องจะต้องรีบนำรถเนี่ยให้พ้นทางเดินจราจรให้เร็วที่สุดนะครับไม่ให้กีดขวางทางจราจรหรือแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณให้รถหรือผู้ที่สัญจรไปมาได้ทราบนะครับว่ารถของเราเนี่ยเสียอยู่บนเส้นทางจราจรนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ